เอาละฮะเราขึ้นมาด้านนี้คุณออฟสื่อสารได้แล้วผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกว่า
เป็นเจ้าของที่
เขาเป็นเจ้าของที่
เป็น ที่อยู่นี่มานานมากแล้ว
อยู่มานานแล้ว
แล้วก็เหมือนแบบ พวกบ้านเนี้ยค่ะหมายถึงคนที่บ้านเนี้ยค่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งที่ดีอยู่กับตัวอยู่กับที่บ้านแต่ไปเอาแบบของที่มันไม่ดีเข้ามา
อ่า อ่าฮะซึ่งก็ไม่รู้อะไรแต่เดี๋ยวไปว่ากันอันนี้เขาแค่เขาแค่บอกเฉยๆว่าเขายืนยันว่าเขาเห็นสิ่งที่เราเอาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาไม่ดีแต่คราวนี้เขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผีที่ตามร่างของ
ใช่ เขาบอกว่าคิดไปเรื่อยเปื่อยปล่อย
อ่าไม่ใช่ผีที่ตามร่างของพี่อ้วน
ใช่ค่ะ
อ่า คราวนี้สิ่งที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่า เรากำลังไปปลูก เงาหรือตัวบ้านเนี่ยทับที่เขาอยู่
โดยที่ไม่ได้ขอเขา
โดยที่ไม่ได้ขอเขาบ้านหลังนี้ตอนสร้างก็ทำพิธีนะ แต่ไม่มีการขอเจ้าที่ หรืออาจจะไม่ได้ขอถูกเจ้าที่
คือมีการตั้งเสาเอกอย่างนี้ใช่ไหมคะมีพิธีตั้งเสาเอกแต่ว่ามีพิธีขอที่อะไรอย่างนี้ใช่
อ่า
ไม่เคยไม่
ไหมคะ
ครับ
ไม่ไม่เคยทราบอะ
ไม่ได้พลี
คราวนี้
ใช่
ไม่ได้พิธีอ่าคราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า เขาเนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะกล้องไม่ต้องตามมานะครับ เขาอยู่ บริเวณนี้
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ตรงนั้นนะเป็นจอมปลวกใหญ่ใหญ่มาก
อ่า อ่าคราวนี้พื้นที่ผมกำลังจะพูดอย่างนี้ว่าพื้นที่มันเนี่ยมันไปทับซ้อนกับบ้านข้างๆ พื้นที่บ้านข้างๆเคยมีจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่ ถูกไหมครับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนี้เคยเป็นพื้นที่เดียวกันมาก่อนก็ได้แล้วมีการแบ่งไม่รู้กี่สิบปีที่ผ่านมา
ครับ
แบ่งเป็นของแม่ของพี่ ตรงนี้เนี่ย เจ้าของที่ปัจจุบัน ได้รื้อจอมปลวกขนาดใหญ่ออกไป
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูก
แล้วเสียชีวิตทันที
ครับ
ภายในกี่วัน
จำไม่ได้ตอนนั้นยังเด็ก
ตอนนั้นยังเด็ก
เด็กเลยครับ
และเสียชีวิตเลย
ครับ
หลังจากนั้น เราก็มาสร้างบ้านตรงนี้ ซึ่งสร้างเนี่ยเราไม่เห็นจอมปลวกนั้นแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแต่อาจารย์เต้มีการพูดถึงเรื่องของเงาบ้าน
ทับเงาสาร
ทับเงาศาล หรือทับบ้านเขาหรือทำให้เขาอึดอัดอยู่ๆเรามีบ้านอยู่หลังหนึ่งแล้วอยู่มีบ้านหลังใหญ่มาเปิดอยู่หลังบ้านเรา
เหมือนมีคอนโดเหมือนมีคอนโดขึ้นมา
เหมือนมีคอนโดอ่ะค่อม
เออ
อ่า
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอึดอัดทำไมเขาถึงมีฤทธิ์ได้ขนาดนั้นผมถามคุณออฟ
หนึ่งคือเขาก็ต้องอ่ะถ้าเป็นในแง่ของของความดีนะคะเขาจะต้องสะสมบุญบารมีหรือบำเพ็ญตบะมามากพอในการที่จะแปลงเป็นนู่นเป็นนี่ได้
อ่า อ่าฮะ
หรือสองเขาก็ต้องมีโทสะมากพอถ้าเป็นด้านในด้านไม่ดีนะก็ต้องมีโทสะมากพอที่จะสามารถแปลงเป็นอสุรกายอ่ะคือไปจุติเป็นอสุรกายแล้วก็
อืม อืม
แปลงเป็นนู่นเป็นนี่ได้เหมือนกันมีฤทธิ์
อืมฮึ
ประมาณนั้น
อันนี้เป็นส่วนไหมที่เขาไม่สามารถที่จะทำให้เราตั้งศาลได้สักครั้งเลยเพราะมันไม่ถูกที่
ก็มันไม่ใช่เจ้าที่
ครับ
คือ
เขาไม่ใช่เจ้าที่
ต้องบอกงี้พี่เจที่ออฟพูดอ่ะมันถูกทั้งสองประเด็นไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่า ว่า ว่า
คืออันเนี้ยมีอยู่ในบทพระสูตรหนึ่ง
ครับ
คือบทกรณียเมตตาสูตร เหตุคือพระสงฆ์ไป พำนักอยู่ที่วัด
อืม
ไปในป่า ไปในที่ไหนก็ตามเรือนร้างเรือนว่าง
ครับ
แล้วก็ไปบำเพ็ญตบะทำสมาธิทำวิปัสสนา คราวนี้เทวดาทั้งหลายก็ต้องหลบ
อืม
แต่คราวนี้พระเหล่านั้นพอยิ่งปฏิบัติก็อยู่ตรงนั้นนานขึ้น
อืม
เทวดากลับบ้านไม่ได้สิเพราะเขาโดนไล่บ้านเพราะต้องสละบ้านสละเรือนสละ ต้นไม้
อืม
สละที่
อืม
ให้พระอยู่และทำยังไงวิธีไล่ง่ายครับแปลงเป็นผีบ้าง
ครับ อืม
แปลงเป็นยักษ์บ้าง
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งทำกลิ่นให้เหม็นให้อยู่ไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเทวดาเขามีฤทธิ์ที่จะทำอย่างนี้
ครับ
ตราบใดที่เราอยู่ในชั้นกามภพมนุษย์เทวดา
อืม
อย่างที่เราพูดเลยคือเขาจะโกรธก็โกรธได้เขามีฤทธิ์ก็มีฤทธิ์ได้
อืม อ้าวแล้วเขาไม่กลัวบาปเหรอ
ก็บาปส่วนบาปเพราะเขาเพราะมันเป็นที่ของเขาอ่ะ
เขาก็ยังมีความรู้สึกอยู่เขายังมีกามคุณอยู่ก็คือรักโลภโกรธหลงเขายังมีครบ
มันกามภพมันมีครบหมดเฮ้ยกูสร้างบ้านที่กูกูสร้าง
อ่า อืม
แต่บางทีกูไม่ได้ทำไม่ได้ขอ
อืม
ไม่ได้ตั้งศาลเพียงตา เพราะเวลาการสร้างบ้านตามปกติอ่ะ
ครับ
ถ้าถ้าจริงๆแล้วมันก็ต้องตั้งศาลเพียงตาให้ให้เขาให้เจ้าที่ไปอยู่แล้วค่อยบอกว่าถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตั้งศาลอันนี้ในกรณีที่มีพื้นที่ใหญ่ๆนะครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นพอสร้างเสร็จมันก็กลายเป็นว่าอ่ะแล้วยังไงมึงมาปลูกที่กูก็ไม่แปลกใจที่เขาอาละวาดกับออฟ
นี่กำลังจะบอกว่าเขาเป็น อาจจะเป็นเทวดาก็ได้
ก็เป็นได้
อาจจะเป็นผู้มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
ก็ได้ภาพอาภาพค่ะภาพที่เห็นว่าเป็นผู้หญิงที่แบบมีสองชุดอะค่ะ
ครับ
บางทีที่เห็นเป็นเป็นผ้าแถบใช่ไหมแล้วก็มีผ้าคลุม
อ่า
กับบางทีเห็นเป็นสบายอะ
ทางทางพี่ไก่บอกว่า เห็นเป็นชุดเหมือนชุดซาหลี
คือคนที่ตามมาเป็นชุดสาลีแต่ถ้าเป็นชุดไทยจะเป็นชุดสีเขียว
ที่เห็นคนคนที่ตามของพี่พี่หมู
เออพี่อ้วนที่ว่าตาแดงๆอะค่ะ
อ่าฮะคราวนี้คนที่ตามพี่ไก่ก็ยังเชื่อว่ามีคนตามอยู่อะไรคุณ
มี
ว่า
หนู ได้ละ
ว่า
คนที่ตามเนี่ยนั่นแหละที่หนูบอกคนนั้นแหละ
ใคร
พระแม่นั่นแหละ
พระแม่
เขาคุ้มครองอยู่คุ้มครองตลอดด้วย
อันนี้ของดีเดี๋ยวก่อน
ของดีแยกกันเลยที่ตามอยู่คือแยกกันเลย
แยกกันแยกกัน แยกกันกับพี่สาว
ทำไมขนลุกทำไมขนลุกมีเรื่องอะไร
ไม่รู้ คือไม่รู้ขึ้นหัวเลยค่ะเนี่ยมันขึ้นแบบขึ้นหัวแล้วแบบเขาบอกว่า
อ่า
ใช่
เป็น
ไขออกแล้ว
มันขึ้นเลยอะ
คนที่ตามคือของดี
ใช่
สิ่งที่ทำร้ายอยู่คือบ้านไปทับที่เขา
ถูกต้อง
นี่แยกคนละส่วนเลยนะ
คนละคน คอยพยุงด้วยเวลาเหมือนแบบ เวลาอะไรที่มันจะล้มอะค่ะอย่างเช่นธุรกิจ
พอจะแย่
อ่า
ก็ทำให้มันรอด
ประมาณแบบถ้าล้มก็คือล้มบนฟูกอะ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่เจอเจอสุดๆอะ
บางทีแบบสุดๆแล้วมี
จะมีอะไรเข้ามาหนึ่ง
ก็คือแบบอ่ามีอุ้มขึ้นไปอีกที
อุ้มขึ้นมาอีก
ใช่ใช่
หนึ่ง
ใช่มันเหมือนมีทางออก
ใช่ มัน มี
ใช
ตล่อดค่ะตลอดค่ะ
หรือแม้กระทั่งวันนี้ผมใช้คำนี้เลยหรือแม้กระทั่งวันนี้ที่พี่กำลังประสบปัญหากับสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เขา
ไม่ยอม
ไม่ยอม ก็ส่งบางสิ่งบางอย่างมาให้รายการมาค่อยๆเจอตัวเขา
ใช่เพราะไม่คิดว่าจะเจอ
และคลี่คลายแล้วก็ทำให้มันถูกต้อง
ครับ
ปัญหาอาการป่วยที่เกิดขึ้นของพี่อ้วน คือเรื่องของ
มันเป็นที่เท่าที่ดูรู้นะนั่นคือกรรมที่มันติดตัวกับพี่เขามาวิบากกรรมที่พี่เขาต้องรับอยู่แล้ว
อืม อ่า
แล้วก็วิญญาณที่ ที่อะไรนะที่อยู่ที่นั่นอะที่บ้านหลังนั้นอะบ้านใหญ่อะค่ะ
อาการป่วยของพี่อ้วนเนี่ยเกิดจากหนึ่งเรื่องของกรรมที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
อ่า ใช่
สองเรื่องของชัยภูมิคราวนี้ชัยภูมิเนี่ยมันก็ส่งผลให้พลังงานบางสิ่งเนี่ยไปกระตุ้นไอ้สิ่งที่เป็นอยู่แล้วของกรรม
ถูกต้อง
เกิดขึ้นมากกว่าเดิม ถูกไหมอันนี้คือพลังงานของชัยภูมินะคราวนี้ในส่วนของเรื่องของการเสียชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ใช่
คนในบ้าน
คนในบ้านอันนี้เกี่ยวกับใคร
วาระของแต่ละคนเลยถ้าสำหรับหนูนะ
อ่าวาระนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยชัยภูมิของมันด้วยถูกไหมการนอนห้องนี้มีส่วนผลอย่างนี้
ตำแหน่งที่นอนมี
ไอ้ส่วนที่นอนก็ดันมีผีทั้งผู้ห่ญิงอยู่
ใช
คือพลังงานเป็นตัวดัน
อืม
ให้ให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วคราวนี้อย่างที่บอกครับว่า
ครับ
พอดวงเข้าดาวเข้าตำแหน่งนอนไม่ดี
อ่า
มันก็เขาเรียกผีซ้ำด้ามพลอยอ่ะ
อ่าฮะ
คือคือเราไม่ได้ว่าแบบแหมเอะอะก็โทษผีบอกไม่ใช่เพราะเมื่อมันอยู่ในตำแหน่งที่เสียมันก็กระแทกเลย
อืม อืม อืม
มันก็เจาะ
อืม
เพราะฉะนั้นคราวนี้ในตัวของพี่เขาเอง
อืม
พอไปนอนในตำแหน่งที่เสียคืออย่างที่บอกอะถ้าห้องพี่เขาสุดตรงนั้นมันจบ
อืม
มันดันมีห้องข้างหลังของข้างหลัง
อืม
อีก
อันนี้คือของบ้านของพี่พี่พี่อ้วนนะ
ของว่านพี่อ้วนที่นอนมันแก้ได้ไหมก็คือในมุมผมก็คือ ทลายห้องข้างหลังอะให้โล่งไปเลย
อ่า
ไม่ให้มีห้อง
อืม
เพื่อจะได้เป็นห้องของพี่อ้วนเนี่ยสุดท้ายละ
เต็มเต็มเลยอันนี้คือในส่วนของบ้านพี่อ้วน
อ่ะยังไม่สรุปอ่ะครับผม
ในส่วนของอ้วนว่าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลาดอกแป๊บหนึ่งค่ะ ตรงไหนมันเป็นวัดนะคะ
นี่
นู่น
หลังคาวัดน่ะ
มันเป็นไปได้ไหมว่าตรงนี้คือถ้าสมมติว่า ในระดับ ลึกที่เป็นเชิงตะกอนสมัยก่อนอ่ะคือจอมปลวกขึ้นแสดงว่าเคยต้องมีต้องมีเคยต้องมีอะไรมาก่อนนึกออกไหมจอมปลวกถึงได้ขึ้นไม่แน่ว่าตรงนี้อ่ะคือด้วยองศาด้วยทิศ มันคือที่เผาศพไงหรือที่ฝังศพ
วัดนี้กี่ปีแล้วครับ
โอ้นาน
นานเกิดมาเกิดมาก็มีแล้ว
เกิดมาก็เจอแล้ว
วัดเก่าล่ะ
ถ้าเป็นพื้นที่ที่อาถรรพ์เช่นพื้นที่ป่าช้าเดิมพื้นที่เสียเดิม
อืม อืม
มันจะต้องมีการทำมาหารับประทาน หรือเลี้ยงปศุสัตว์ไม่ขึ้น
อ่า
หรือมีการตายแบบผิดปกติ
อ่า
เกิดขึ้น
เป็นไหม
ถ้าฝั่งเนี้ยเป็นถ้าฝั่งนู้นเป็น ฝั่งที่เคยเลี้ยง
ตาย
ตายแบบ อยู่ดีตาย
เขาตอนที่เราจะจบเรื่องกันใช่ไหม
อ่า
แล้วอยู่ดีมันก็แบบปุ๊บ
แล้วผู้หญิงมาจากไหน
ขึ้นมา
ผู้หญิงมาจากไหน
ก็เป็นเจ้าของเจ้าเขาเรียกอะไรเจ้าเจ้า
เจ้าป่าช้า
นายป่าช้ายายกะลีตากะลา
ปัจฉาเจ้าเออประมาณนั้น
เหรอ
เออนั่นแหละยายอะไรนะพี่เต้
ยายกะลีตากะลาเหรอ
นั่นแหละค่ะ
โอ้โห
เก่า
เล่นของใหญ่เข้าไปเลย
เป็นพื้นที่เก่าเลยมีพลังอำนาจขนาดนี้
ลุก
ไม่เพราะว่าถ้ายายกะลีตากะลาไม่แปลกที่ออฟจะโดนขนาดนั้น
อ้าวถ้าผมถามเนี่ยคุณสื่อสารกับเขาได้ตอนนี้ใช่ไหม ผมอยากขอเป็นวิทยาทานคุณป้า
<laughs> ดูดิ ใช่ แล้วทำไงอ่ะ
คุณเอาให้ชัวร์นะนี่ทำให้เขากลัวนะ
หนูค่อนข้างชัวร์เลยเพราะว่าตอนที่ตอนแรกเราจะจบการนึกออกป่ะหมายถึงว่าจบเรื่องแล้ว
อ่า
ฟันธงว่าเป็นจอมปลวกนี่แน่หรือว่าเป็นศาลนี่แน่
อ่า อ่า
ในความรู้สึกหนูคือถ้าจบมันก็จบไงแต่อยู่ดีมันก็วืดขึ้นมาว่า ไฟกองไฟกองไฟกองไฟขึ้นแล้วก็มีผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่
อืม
แล้วก็โกรธตาแดงแล้วก็แบบประกอบกับชุดที่เขาใส่
อืมฮึ
ชมพูแดงผู้หญิงสมัยก่อนไม่ใส่เด็ดขาด
อืมคุณอยู่ๆคุณสื่อสารเรื่องของ
ยายกะลีตากะลา
ยายกะลีตะกะลาขึ้นมาได้พื้นที่นี้อาจจะเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่าประกอบกับข้อมูลที่ปศุสัตว์ตามที่อาจารย์เต้ว่า ถ้าเลี้ยงสัตว์
ฝั่งนี้ตาย
มันจะเลี้ยงไม่ได้
อ่า
คราวนี้ฝั่งเนี้ยเลี้ยงไม่ได้ตาย พอย้ายฝั่งนู้นเลี้ยงได้เป็นไปได้ว่านี่คือพื้นที่สุดป่าช้าเก่านี่กำลังจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมมองว่ามันคลี่คลายแล้วนะ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันมีหลายเหตุการณ์อยู่ในนั้นเพียงแต่ว่าเราค่อยเอามาจับรวมว่าเป็นเหตุการณ์เดียวซึ่งมันไม่ใช่การป่วยนั่นคืออีกเหตุการณ์หนึ่ง
แยกกัน
อ่าการทำมาหากินเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งคราวนี้การที่บ้านหลังนี้สร้างไม่เสร็จสักทีนี่คือคำตอบเพราะเราไปสร้างทับ พื้นที่เก่าของเขา
ก็อ่า
โดยที่ไม่เคยได้การรับการขออนุญาต
ถูกต้อง
ใดๆเลย ทำยังไง
ต้องถอน
ถอนบ้าน
พลี ถอนก็คือสวดถอน
ถอนอะไรครับ
ถอนบ้านถอนพื้นที่ ที่นี้
ทุบบ้านเงี้ยเหรอ
ทุกบ้านเลย
เฮ้ย
ในในรั้วเรา
ถึงขนาดต้องทุบบ้านจริงเหรอ
ไม่ถอนคือหมายถึงว่าให้พระสวดถอน ผมต้องบอกว่า คุณพี่เขาใจดีนะถึงแม้เขาให้พี่สร้างไม่เสร็จ แต่เขาใจดีอย่างหนึ่งคือถ้าพี่สร้างเสร็จ ชิปเกิดกับพี่ทันทีเรือหาย
อืม
เขาเขาเถียงพี่เต้นิดนึง
ว่า
กูไม่ได้ใจดีแต่มันมีของดี
ถ้าสร้างเสร็จเขาหนักกว่านี้
แล้วอย่างนี้อย่างนี้จะทำยังไงให้ตรงนี้สร้างเสร็จถอนยังไงครับ
ก็ในมุมผมนะเปลี่ยนประตูเข้าใหม่
อืม เปลี่ยนประตูเข้าใหม่ไปเข้าด้านนี้
ไปเข้าด้านนี้
อืม แล้วไงต่อครับ
แทน และข้างหลังก็ทำเป็นชานพักออกไปแค่ชั้นหนึ่งไม่ต้องทำชั้นสองเต็ม
ตรงนี้ทำชานพักออกไป
ใช่ในระหว่างเนี้ยที่จะทำก็คือ ตั้งพี ในเมื่อรู้ว่า คุณป้าเรียกคุณป้ากันอายุน่าจะเก่าอยู่แล้วล่ะ
อืม
ก็พีบอกเลย ว่าตรงเนี้ยผมขออาศัยขอซื้อที่
คราวนี้พีที่เขาบอกเขาพีแล้วเนี่ยเขาทำตาม
จุด
จุดของบ้านแล้วเนี่ย
แต่อย่างที่บอกถอนหรือพีไม่ได้บอกเจ้าตัว มึงขอใครถ้าถามออฟเขาคงตอบ
คราวนี้ทำยังไงทำให้เอาให้เอาในสิ่งที่ให้มันถูกสิ
หนูแค่รู้สึกว่าถ้าจะทำ
อืม
บายสีที่ตั้งก็ต้องเป็นบายสีเทพ
เป็นบายสีเทพนะ
หนึ่งคู่
หนึ่งคู่
ตั้งเครื่องสังเวยสามารถตั้งเครื่องสังเวยตรงกลางได้เลยไหมคะ
สังเวยตรงกลาง
อ๋อดูแค่เห็นเป็นโต๊ะ
กลางบ้านหรือกลางที่กลางบ้านนะคะ
ขอกลางกลางแจ้งตรงนู้นฝั่ง
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
นู้นนะคะ
อ่า
อ๋อค่ะ
ตรงกลางที่
เป็นบายสีเทพโต๊ะปูผ้าขาว
ปูว่าขาว จานเต้เสริมได้เลยนะ
สดกระดิบอะคู่หนึ่งนะ
มีของดิบด้วย
ต้องฝากสองฝั่ง หมู
อุ้ย
โหเยอะอ่ะคือต้องหมูเห็ดเป็ดไก่อ่ะคือต้องแบบเต็มอ่ะ
อ่า อ่า
เหมือนดูเห็นแบบภาพมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
คือถ้าเป็นท่านที่คุมป่าช้าโดยปกติเนี่ยในบรรพบุรุษของเราก่อน
ครับ
เราเรียกว่าเป็นผีปู่ผีย่าในสมัยโบราณเลยนะ
อืม อืม
ถ้าลึกกว่านั้นหรือตั้งทางทางเลยเขาเรียกปู่เยอย่าเยอที่เรารู้จักกัน
ครับ อ่าฮะ ครับ
ทางภาคกลางเราเรียกยายกะลีตากะลาบางเรียกก็ที่บางที่ก็เรียกยายกะลาตากะลีก็สุดแล้วแต่
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือนายป่าช้าคำว่านายป่าช้าคือเขามีสิทธิ์ที่จะให้ผีเข้าป่าช้าหรือไม่ให้เข้า
ครับ อืม
อยู่ที่เขา
อืม
การจะซื้อที่ต้องซื้อ
อืม
ไม่ซื้อไม่ได้ต้องขอเขาไม่ให้ก็คือไม่ให้ นะครับก็ต้องขอกันขมากันคราวนี้อย่างที่ออฟว่าก็คือหนึ่งเส้นเนี่ย ก็เส้นบริวารที่จะไม่ให้ต้องมายุ่งตรงนี้
อืม
เพราะตรงนี้มันเคยดันเลี้ยงปศุสัตว์
อืม
เขาก็คงไม่พอใจในการที่ทำให้พื้นที่เขาเป็นแบบนั้น
อืม
อันนี้อย่างที่หนึ่งก็ให้เหล่าบรรดา ลูกน้องบริวารไปที่เราเรียกว่าตีนลงตีนศาลฝั่งสุขก็ให้ฝั่งเขาไป
อืม อืม
คราวนี้อย่างหัวหมูขยายเพิ่มเดี๋ยวนี้คนเข้าใจผิดว่าหัวอย่างเดียว
อืม อืม
มันต้องมีคากิ
ใช่แล้วก็มีหาง
มีหางแล้วส่วนตัวลำตัวเนี่ยก็ใช้เป็นหมูสามชั้น
ด้วย
อืมวางตรงกลาง
วางตรงกลางก็คือครบหนึ่งตัวส่วนไอ้หมูยิ้มหมูหุบปากช่างมันไม่ต้องไปสนใจ
อืม อืม
ทำให้ครบคราวนี้ของเหล่านี้
อืม
เวลาเส้นเวลาทำเสร็จเราก็เอาไปต้ม แล้วก็แจกเป็นทาน
อืม
ทำเป็นกุศลทานเพื่อให้ทานเนี้ยเกิดขึ้นกับเขาเกิดขึ้นกับเราตั้งโต๊ะไหว้เขา
อืม ครับ
เอออันนี้ก็เรียกว่าจะได้ขมาให้ถูกๆ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าขมาขมาใครเขาก็ยังพูดอยู่ว่าขมามึงไหว้ใครมึงไหว้ไหว้มึงไม่ได้
อืม
ต้องเอ่ยชื่อ
ไหว้กู
อืมป้า
ก็ยายกะลีตากะลาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าพิธีการขอขมาหรือทำอะไร
พลีเขา
คราวนี้พอสมมติเราทำพิธีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบ้านหลังนี้จะสร้างได้
ก็ขยับประตูใหม่
แต่การจะสร้างก็ต้องมีเงินนะ
อ่า
ถูกไหมฮะ
ครับ
โชคลาภเขาไม่อยู่แล้ว
อ่า จะเปิดทางได้มากขึ้นคุณกำลังจะพูดอย่างนั้นหรือเปล่าอ่าฮะ
ใช่ ใช่
แล้วผู้ชายชุดขาวที่อยู่บนบ้านเป็นใคร
เจ้าที่ไง
เจ้าที่นี่คือเจ้าที่อ่ะอันนี้น่าจะเคลียร์ทุกปัญหานะมีข้อไหนยังไม่เคลียร์บ้างครับ
เคลียร์เคลียร์แล้วครับ
เคลียร์หมดนะเคลียร์หมดนะไม่น่าเชื่อครับ การไปทับพื้นที่นี่ผมเพิ่งเคยได้ดวลจริงๆกับ ตาอะไรนะ
ยายกะลีตากะลา
ยายกะลีตากะลาขออภัยด้วยถ้าผมพูดจาไม่ดีอะไรไปนะฮะ
เราเคยเจอมาครั้งหนึ่งแล้ว
ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้อาจารย์เต้อยากจะฝากเรื่องอะไร
คืออันนี้อันนี้อาจจะเป็นส่วนตัวนิดหนึ่งคือผมอะ
อืม
ตั้งแต่ทำพิธีกรรมมาเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่ผมกลัวที่สุด
คือ
และให้ความเคารพคือนายป่าช้า
อืม
คือทุกอย่างเวลาเราทำอะเราจะขอขมาก่อน
ครับ
ซึ่งไม่ไม่คิดว่าเคสเนี้ยจะได้เจอ
อืม
ซึ่งบอกว่าก็ไม่แปลกที่จะมี อำนาจมีสิ่งที่สามารถหยุดทุกอย่างแบบก็กูไม่ให้เพราะฉะนั้นในมุมผมอย่างที่บอกครับก็คือ
อืม
เราพยายามสร้างเขาเรียกพันธมิตรสร้างความเมตตาขอความเมตตาการอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่
อืม อืม อืม
เป็นสิ่งที่ดีการขอความเมตตากับผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าใครหรือใครก็ตามที่คิดว่าฉันเก่งฉันเจ๋งอ่ะ
ครับ อืม
มันไม่เป็นคนน่ารัก
อืม
เคสนี้เป็นหนึ่งในนั้นให้เห็นว่าบางทีที่มีสิ่งที่เหนือกว่าเรายังมีอยู่
ครับผม
อืม
คล้ายๆพี่เต้ละกันจะบอกว่า
อืม
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
อืม
คือบางทีเราเอาคนนู้นเข้ามาเอาคนนี้เข้ามาคือดูนั่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดเห็นมันก็เริ่มแตกต่างกันออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครเจ๋งกว่าใครหรอกค่ะมันอยู่ที่ว่าใครจะมาถูกจุดถูกเวลาถูกช่วงนะตรงไหนแล้วมันจะสามารถเฉลยคำตอบนั้นได้ไหมแค่นั้นเองจริงๆหนูก็ไม่ได้เก่งกว่าใครแค่หนูมาถึงแล้วเขาแสดงตัวแค่นั้นเอง
อืม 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 อ่ะนี่ยังไงก็ ทั้งหมด เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนดูไม่มีสปอนเซอร์ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ A Amulet Dell Technology Hello Solar
โลลิปป๊อปดอทลิงหลิง เอศักดาคม มังกี้ไดเล็ก
ก้าวนำบุญ อ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ